เว้ย เอาให้สุดก่อนนะคะ อ่ะเล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะสี่ร้อย นะคะถ้วนอ่ะ เอาไหมเอามาเฉพาะในไลฟ์ นะคะ นี้เท่านั้น บ่เกี่ยวกันนะมาเบิ้งน้ำช็อตแล้วมาถามทีหลังถ้าเป็นงานสั่งถ้าเล่มนี้ไปแล้วมาถามเล่มเท่าไหร่ทำไมอยู่ในไลฟ์ราคาเท่านั้นก็จุ่มแจ้งลูกค้าทุกครั้งแล้วเวลาอยู่ในไลฟ์ราคาจะไม่เหมือนกัน นะคะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะถ้าลูกค้าพร้อมก็คือพร้อมเลยนะคะ ถ้าบอกพร้อมกัน เขาก็บอกว่ากันเขาสิไปควักกระเป๋ากับเจ้ามาอะไรก็บ่ได้เล่มที่สอง เหมาะกับการเข้าป่าถ้าเป็นเลื่อยนะข้างล่างเห็นบอก ใช้งานได้ปกตินะคะ เหล็กแหนบนะคะงานตีร้อนนะคะสันหยัก ด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทงนะคะทิ้งผิวไฟนะคะสันตัวนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะคะ นะ
อืม
กว้าง
งดบ่
เราไลฟ์แค่นี้
กว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ แปดดูหาเขาเจ้าก็เข้าไปเบิ่งดูหา บ่เห็นหุ่งเลย
มันเข้าแล้ว เนาะ
เข้าไปเบิ่งดู
ไม่เขียนมันก็ได้เนาะ
อ่านไม่ออกไม่เคยอ่านแบบ
ไม่รู้ เขา ไม่จะรู้ กินข้าว
เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะจ๊ะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนมา พร้อมส่งเลย นะจ๊ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนโอเคนะเข้าใจนะคะ เฉพาะในโต๊ะนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยถ้าเป็นงานสั่งไม่มีนะจ๊ะ
กูไม่กินอะไรข้าว
เล่มที่สาม ที่โบวี่นะคะทำลายบิมมี่นะคะด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแทง นะคะเล่มนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วน นะคะ สิบนิ้ว นะคะกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะสัน หกมิล นะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้า จุดสี่ นิ้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนอันนี้คือราคารวมส่งแล้วนะจ๊ะด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแท้ง นะคะพยุงแท้แน่นอนงานจุ่มส่วนใหญ่จะพยุง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เก้าสิบห้าเดือนสามนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะ เรามักอ่ะ ทักไลน์มาเลยนะคะเบอร์นี้เลยนะคะไลน์นะคะ นะศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามสามหกสองสาม นะคะ งาน handmade ด้วยนะคะลูกค้าเนี่ยศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามแล้วก็ส่งรูปสินค้ามานะคะ สินค้าต้องส่งในไทยเด้อมันบดคงไหน <laughs> ยากอยู่มาเล่มที่ สี่ อันนี้ก็เป็นเบลวี่เหมือนกันนะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นท้องอย่างนี้นะ ท้องเว้าเข้าตรงนี้นะคะเว้าเว้าแฟบเห็นไหม ทำลายใบมีดนะคะเล่มนี้ ทำลายใบมีดนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้ง นะคะ จริงๆกับบอกเบิ้งให้กูได้ลูกค้าว่าอย่างบ่เห็นหุ่ง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วนะคะความกว้างความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาเล่มนี้นะคะหนาสุดจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะจ๊ะรวมส่ง เฉพาะมีดอย่างเดียวเฉพาะไลฟ์นี้บนโต๊ะนี้เท่านั้นถ้าหมดแล้ว งานสั่งเพิ่มไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะจ๊ะ ถ้าอยากได้เขาถ้าจองก็ต้องจองครึ่งราคาไว้นะคะ มาเล่มที่ห้า ด้ามไม้พยุงนะคะเหล็ก เอช พี เก้า นะคะงานตีร้อนชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ สำหรับสนใจทาน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์นะจ๊ะ นะคะ ด้ามไม้พยุง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะคะ ความกว้างความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หนาสุดตรงนี้จะอยู่ที่เจ็ดมิลมันจะออกเรียวปลาย นะหนาแล้วก็เรียวปลายแต่ว่าไม่ไม่ได้เรียวมากมันไม่ไม่ได้แคบมากนะลูกค้าแอนบอก เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะจ๊ะ มาเล่มนี้เฮ้ มาเด้อไปสิเอากับฟาวเอาเด้องานสั่งบ่ได้แบบนี้ได้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะทำลายใบมีดนะคะ แต่จุดนี้สิไลอีกอยู่แต่แรงถ้าเบิ่งโทรศัพท์สิไหวไหม นะด้ามไม้พยุงยุงบ่ยุงอ่ะอยู่ใช้เบิ่งก่อน ทำฉลุรังผึ้งนะเนี่ยลายไม้พยุงนะคะลูกค้า ลายไม้พยุงนะแต่ว่ามันอยู่ไกลมันเลยมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะคะพยุงแน่นอนจุ่มบ่เคยมกเม็ดแน่นอนนะคะ นะคะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้วนะคะกว้าง กว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะจ๊ะรวมส่งเฉพาะ บนโต๊ะนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นคัตติ้ง ทิ้งผิวไฟนะคะจะเป็นเหล็กแหนบนะคะงานตีร้อนนะคะ ด้ามไม้พยุง full tang งาน handmade ทั้งหมด นะคะ ช่องวลนิธาจุ่มยาน โทรศัพท์มัน ดับไปเองกับปานนั้น บ่เป็นต่อช่องนี้หรอกอันนี้คือกัน นะคะ นะ มาเลย ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้าง สองจุดห้า สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะจ๊ะรวมส่ง มา ให้ดูชัดๆก่อนเล่มที่หนึ่งนะคะ ด้ามไม้พยุง มีเล่มเดียวนะคะแจ้งไว้ก่อน ฟูลแท้งนะคะทำเป็นร่องเลือดเห็นไหมเอ้ยร่องร่องนิ้วมือเนี่ย นะคะหมุดนะคะโมเสกรูโรยเชือกครบนะคะงาน handmade นะคะ งานละเอียดนะคะอันนี้เป็นช่างหลานเองนะคะ เป็นร่องเลือดนะคะขัดขาว นะ สิบเอ็ดนิ้วเฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วน มีเล่มเดียว สันจะอยู่ที่หกมิลนะคะ ส่วนเล่มที่สองดูชัดๆด้ามไม้พยุง นะคะ ฟูลแท้ง นะคะมันจะว้าวนิดนึงนะคะ ตัวนี้ทำเป็นเลื่อย ใช้งานได้จริงนะคะเลื่อยเนี่ย แล้วก็เป็นสันยักษ์ ทิ้งผิวไฟ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะเฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนะจ๊ะ